สวัสดีครับผู้ที่เขามารับชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เราได้พาเบิ่งหม้อง ที่ผมทำงานนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่หม้องผมทำงานครับมื้อนี้ก็ อันนี้ก็เป็นในคำนะครับเนาะ คำที่ผมเคยทำงาน อยู่มา4 ปี5 ปีครับ บัดนี้ผมก็สิได้ กลับบ้านเมียเมืองไทยนะครับบัดนี้ เพราะว่าผมก็เฮ็ดมาครบ5 ปี3 เดือนแล้วครับตามอัน ครบอันตามสัญญาแล้วครับสัญญา5 ปี3 เดือนนะครับ ผมก็เลยพาเบิ่ง สวนที่ผมเคยเฮ็ดแล้วครับนี่ เฮ็ดมา5 ปีครับบ่ได้ย้ายไปไสเลยครับ มาฮอดก็เฮ็ดแต่นี่เฮ็ดอยู่นี่แต่มื้อมาพุ่นล่ะครับเฮ็ดกับเฒ่าแก่นี่แหละ นี่ก็ ทีมงานนำกันนะครับนี่ ได้ล่ะ อันนี้ก็ พี่เอนะครับ
เลิกงานแล้วครับมื้อละ2,000ครับ
เพิ่นเลิกงานเพิ่นมาใหม่มาแทนผมแล้วครับเพิ่นมาจากจังหวัดชัยภูมิครับ เพิ่นได้แจ่วบองพระบิดามาสู่กินพร้อมครับ <laughs> แม่นบ่พี่
แม่นครับ เจ้าบองพระบิดา
<laughs>
เลิกขึ้นสวรรค์
เออ <laughs> เลิกงานยามมื้อแลงแล้วก็ได้ขี่จักรยานเพิ่นได้ขี่จักรยานกลับครับผมก็สิพาไปเบิ่ง สวนข้างนอกครับบัดนี้นี่ อันนี้ก็แมวบักลายน้อยนะครับนี่ โอ้ยมาเลี้ยงได้เดือน2 เดือน ก็ได้เมียบ้านนี่จากมันแล้วเนาะบักลายน้อยเอ้ย กำลังไงกำลังใกล้เป็นบ่าวแล้วมึง นะ กำลังไงใกล้เป็นบ่าวแล้ว อยู่นำอย่าหยอกแห้งไร อยู่นำบ่าวคิดซ่าแนวนะมึงนะ อันนั้นบ่าวคิดซ่าแนวนะ กินข้าวนำบ่าวคิดซ่าแนวนะมึงนะ ลายหน่อยเอ้ย เมียบ้านนี่จากมึงละ กี่ฟึงเก็บอยู่ข้างทาง มาเลี้ยงได้2 เดือนกว่าแล้วครับนี่บักลายหน่อย บักหลายหน่อย กำลังเป็นบ่าว กำลังฮู้จักความแล้ว ได้เมียบ้านหนีจากแล้ว อยู่กับบ่าวคิดชาแนลต่อ เอ้ย กินข้าวท้องไข่ยังลองเลยมึงอ่ะ เนาะ เอ้ย อิ่มหลาย ท้องไข่เลยพุ้นนะ อันนี้ก็บ่าวคิดชาแนลครับนี่ เพิ่นเลิกงานยามมื้อแลงแล้วก็สิเมือบ้านครับ ผมก็สิพาหาเลาะเบิ่งสวน ผมเคยเฮ็ดงานแล้วครับนี่ บ่าวคิดชาแนลเพิ่นก็เฮ็ด
ไปพี่น้อง
นำกันกับผมมา 4 ปีแล้วครับนี่ 4 ปี ทันได้พอเดือนดอก เพราะเพิ่นมารุ่นผมอยู่ประมาณปีกว่าๆ นะครับ บ่าวคิดชาแนลก็ได้
กลับบ้าน
ไปเพิ่นก็สิเมือบ้านแล้วครับ บ่าวคิดชาแนลให้นี่ เหยียบหางแมวแล้วล่ะ ผมก็สิพาไปเบิ่งสวนข้างนอกแล้วครับนี่ สิพาไปเบิ่ง มันมีอยู่สามสวนครับที่ผมทำงานอยู่นะ นี่ก็ต้นบักฮุ่งครับ ที่ผมปลูกไว้ประมาณได้ประมาณ 2 ปี 3 ปีนี่มั้งครับนี่ อันนี้ก็เป็นคำบักแตงนะครับ เพิ่งจะรื้อสาวเคียใบว่านนะครับ เพิ่นก็สิปลูกบักเชอเล่นน้อยต่อนะครับ บัดนี้นี่ แต่ผมก็สิบ่ได้ปลูกซอยแล้ว ผมก็สิเมือบ้านได้ปลูกบักเชอเล่นใส่ตำบักหุ่งอยู่เมืองไทยพู้นนะครับ <laughs> หม่องเมืองนี่เขต หม่องเมืองเขตที่ผมอยู่นี่ก็เป็นเมืองบากานะครับ เป็นชื่อเมืองบากา เป็นเมืองแขกอิสลามนะครับ อยู่ติดกับชายแดนปาเลสไตน์นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นหมากกระบองเพชรมั้งครับนี่ เขาเจ้าก็กินดีอยู่ ผมก็ซอยมากินเรื่อยครับนี่ แล้วก็เบิ่งดีๆ มันมีหนาม เอาบ่เป็นนี่ โอ้ย หนามปักมือแล้วครับนี่ อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งครับ ที่ผมปลูกไว้ละ พอได้ตำกินครับพี่น้อง หลังมันก็มีหลายหมาก ผมก็ต่อยไปตำกินเรื่อย เห็นอยู่หมากเดียวละ หมากเดียวสองหมากมั้ง อยู่ฝั่งข้างในพู้นละครับ อันนี้เพิ่นก็ปลูกบักพริกกลางแจ้งนะครับนี่ คล้ายๆ บักพริกแอปเปิ้ลแล้วครับ มันถืกแดดสิเน่าแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ต้นกล้วยผมล่ะครับปลูกนี่หลายๆนี่ผมปลูกไว้ให้เฒ่าแก่เลา เฒ่าแก่เลาก็มักกินกล้วยคือกันนะครับ นี่ก็ต้นมะฮุ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่ ปลูกไว้พอได้ตำกินครับ กำลังเป็นหมากครับแต่ก็ต่อยกินไปหลายหมากแล้ว ขาวขาวคุ้มนี่ก็จะเป็นหมากจูซ่านะครับ เขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้าคุ้มผ้าแบบนี้แหละ โอ้นี่ก็เป็นคนไทยทำงานหนึ่งนะครับคุณนะอีก เฒ่าแก่หนึ่งนะครับ ก็สวนข้างกันนะครับเนี่ยกำลังพากันเสียหญ้าอยู่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ